เมล็ดโพธิ์บ่มเพาะแล้วแก้วพระศาสตร์เมล็ดโพธิ์หวังประกาศธรรมพระชินสีห์เมล็ดโพธิ์ฝากญาติโยมเอื้ออารีเมล็ดโพธิ์นี้หวังเติบใหญ่ให้ร่มธรรม ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่เมล็ดโพธิ์ Channel ช่องแห่งปกิณกะสาระธรรมโดยเมล็ดโพธิ์ตัวน้อยๆสามเณรชื่อสามเณรบุญโตครับสามเณรตัวน้อยๆผู้ตามต้อยพระพุทธองค์ครับ เทศกาลวาเลนไทน์นี้คุณโยมรู้ไหมครับว่าพระพุทธองค์ทรงสอนความรักไว้อย่างไรบ้างในเมล็ดโพธิ์ Channel episode นี้สามเณรจะมาเล่าเรื่องพระพุทธองค์ทรงสอนความรักที่ยิ่งใหญ่คือนัตติอัตตสมังเปมังความรักที่เสมอรักตนนั้นย่อมไม่มีความรักที่เกิดขึ้นด้วยเหตุสองอย่างคือ 1. การอยู่ร่วมกันในกาลก่อน 2. การเกื้อกูลในปัจจุบัน เปรียบเหมือนดอกบัวที่เบ่งบานเพราะอาศัยน้ำและโคตมครับ รักตัวเองคือการเอาตัวไปอยู่ในบุญ บุญทำได้ง่ายๆมี3อย่าง 1. ทานศีลภาวนาสามารถทำได้ง่ายๆตามหลักสูตรโบราณ 1. เช้าใดยังไม่ได้ทำทานเช้านั้นอย่าเพิ่งทานข้าว 2. วันใดยังไม่ได้รักษาศีลวันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้านคืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิคืนนั้นอย่าเพิ่งนอน เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วความรักอันยิ่งใหญ่คือรักตนก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและสามารถแบ่งปันความรักของเราไปให้ผู้อื่นได้รักอย่างนี้จึงเรียกว่ารักให้ซึ้งถึงปรโลกครับ